อย่าไปซื้อเขาว่ารถรุ่นนี้มีปัญหา อย่าไปซื้อเขาว่ารถรุ่นนี้มันไม่ดี อย่าไปซื้อเขาว่ารถคันนี้เกียร์มันกระตุก อย่าไปซื้อเขาว่ามันขายแพง โอ้โหเขาว่าเขาว่าเขาว่านะครับ มาเสี่ยยะจะว่าเอง วันนี้ซื้อนิสสันนาวาร่า NP 300 Black Edition ตัวนี้นะครับ แถมฟรีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน โอนเล่มให้พร้อมเลย แล้วค่างวดผ่อนแค่ 7,000 ตลอดสัญญาเอง ได้กระบะยกสูงแคบเปิดได้แบบนี้ เอาไม่เอา
เอาเลยครับเสี่ยยะ
เอาตะกี้เขาว่าเขาว่ามันบ่ดี เจ้าเอาอยู่บ่ ฮะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว เอายังไหน เอาก็เอาแล้ว มันความมักความชอบของเฮาเนาะ ไอ้ผู้เทว่าว่าเอาน่ะมันบ่ได้ช่วยเฮาผ่อนหรอกเด้ เลขไมล์ 30,000 โลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มพุชสตาร์ท เกียร์ธรรมดาเบาะหนังรอบคัน ซื้อนาวาร่า 7,000 ตลอดสัญญา แถมฟรีเวฟ 100ป้ายแดงโอนเล่มให้พร้อม เอาไปเลยเสี่ยยะจัดให้ FC เสี่ยยะ